อ่าคุณพาบอกท่าน
พิธีเปิดในวันนี้นะคะ และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ท่านประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงนะคะ ซึ่งรายละเอียดในวันนี้ก็จะมีในเรื่องของ การมอบสื่อสารสุขภาพจิต แล้วก็เรื่องของโรคไข้เลือดโรคมาลาเรียนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้ต่างๆในเรื่องของการสื่อสารสุขภาพนะคะ ซึ่งในวันนี้ วิทยากรของเราก็มีความสามารถมากมายเลยค่ะหลายท่าน เดี๋ยวอีกสักครู่จะได้พบกับท่านวิทยากรต่างๆนะคะสำหรับในช่วงนี้ก็นั่งพักสักครู่รอท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงค่ะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ดิฉันในนามของผู้จัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการสื่อสารสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณ ท่านนายแพทย์ปริพลจุนเจิมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในครั้งนี้ ในยุคที่ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์มีอิทธิพลอย่างมากต่อการรับรู้ข่าวสารของประชาชนเพื่อสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องด้านสุขภาพแก่ประชาชนป้องกันภัยจากข่าวปลอมแก้ไขข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพที่ไม่ถูกต้องและเป็นโอกาสอันดีที่ภาคีเครือข่ายประชาสัมพันธ์คณะกรรมการด้านสื่อสารประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี โรงพยาบาลและสาธารณสุขอำเภอทุกแห่งรวมทั้งภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนผู้รับผิดชอบงานสื่อสารความเสี่ยงและการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานและผู้ประสานงานด้านข้อมูลข่าวสารจังหวัดกาญจนบุรีเครือข่ายสื่อสารสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรีประธานอสม และพี่น้องอสมจากทุกอำเภอตัวแทนชมรมผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรีและสื่อมวลชนทุกแขนง ซึ่งท่านเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการมีส่วนร่วมในการนำข้อมูลข่าวสารไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับประชาชน โดยการอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์สองประการดังนี้ค่ะ ประการแรกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพงานสื่อสารความเสี่ยงสื่อสารประชาสัมพันธ์เชิงรุกสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของภาคีเครือข่ายสื่อสารสุขภาพ เสริมสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการพัฒนาความรอบรู้ด้านสุขภาพและพัฒนาการสื่อสารสุขภาพของประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีประการที่สองเพื่อให้ประชาชนมีความรู้มีความเข้าใจในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารความรู้ด้านสุขภาพรวมทั้งให้มีการจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาพเพื่อการดูแลสุขภาพของตนเองอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน บัดนี้ได้เวลาอันสมควร
ประชาสัมพันธ์แล้วก็สื่อมวลชนในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพื่อสื่อสารความเข้าข่าวสารที่ถูกต้องนะครับ โดยได้แหล่งข้อมูลมาจากสสจนะครับ เพื่อป้องกันการสื่อสารที่ผิดนะครับ ประชาชนจะได้รับข่าวสารที่ถูกต้องหรือที่เรียกว่า fake news เนี่ยแหละครับ
ครับ แล้วก็เรื่องของการรู้เท่าทันมาลาเรียนะครับอยากให้ท่านพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับในช่วง
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาลาเรียเป็นปัญหาสำคัญนะครับ ในการควบคุมนะครับ เนื่องจากมีแรงงาน ชาวต่างด้าวนะครับที่เข้าออกตลอดนะครับทำให้การควบคุมเป็นไปได้ลำบากนิดนึงแล้วก็พื้นที่ห่างไกลนะครับ แต่ทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ได้ทำสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่แล้วก็ชาวต่างด้าวนะครับ ที่มาทำงานเนี่ยได้รู้ แล้วก็ป้องกันในการ ปัญหาเกี่ยวกับมาลาเรียเนี่ยครับ เกี่ยวกับยุงก้นปล่องเนี่ยแหละครับ
ครับครับ แล้วผลที่คาดว่าจะได้รับจากการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ท่านคิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็น่าจะ เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะเราได้ทำสื่อสารประชาสัมพันธ์เป็นภาษาต่างด้าวด้วยนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายต่างๆ แล้วก็โดยอาศัยทางสื่อมวลชนในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยแหละครับ ที่จะ เอาได้นำเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ไปสื่อสารต่อไปครับ